สวัสดีจ้าพี่น้อง ทุกคนมาเด้อแม่ยี่ติบมา เบิ่งอัน บักมี่จ้า พี่จ้าบักมี่นะคะ ขนุนเด้อจ้าเด้อ บักมี่คือขนุนล่ะแม่ยี่ติบสิให้เบิ่งแก่เพีย หน่วยใหญ่ใหญ่ หน่วยน้อยก็มีหน่วยใหญ่ก็มีจ้าทุกคน ลูกขนุนค่ะ เอาไว้แต่ต้มซุปก็ได้เอาไว้แต่กินซุปก็ได้เด้อจ้าพี่น้องนี่ เบิ่งแหน่ ต้นอยู่นี่ล่ะจ้าแม่ยี่ทิพย์เบิ่งอยู่นี่ล่ะดูแลอยู่นี่ล่ะจ้ามีหลายหน่วยอยู่ เพียจ้ะ พี่ ทางนี้ก็มีเด้อ นี่พี่น้อง ข้างนี้ก็มีคือกันจ้า พี่ลูกของเพิ่น ข้างนี้ก็มีคือกันมื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้องลมเย็นลมหนาว ลมพัดวอยๆ มาหาจอบเบิ่งหมามบักมี่จ้าพี่น้อง ขนุนจ้ากำลังติดลูกนะคะทุกคน ให้พี่น้องเบิ่งนำก่อน เอาไว้ให้มันใหญ่ไว้แต่กินสุกจ้า เด้อค่ะหน่วยใหญ่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งนำก่อน ขนุนใหญ่พันธุ์ดีจ้า ขนุนหนังเด้อพี่น้องเด้อ บักมี่หนังนั่นแหละจ้าเว้าง่ายๆกับบักมี่หนังบ้านเฮานั่นล่ะ ยามสุกมาจั่งซี้เลยพี่น้อง เอามาฝากพี่ฝากน้องจ้าทุกคน ขอบคุณด้วยจ้า สวัสดีค่ะ